นี่เธอตอนนี้เราอยู่กันที่วัดร่ำเปิงตโปทารามเชียงใหม่นะ วัดนี้เขามีชื่อเสียงด้านการปฏิบัติธรรม คุณสามารถเข้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ทุกวัน ก้าวเข้ามาได้ทุกวันอยากมาวันไหน แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องอยู่อย่างต่ำ3 คืนนะคะ แล้วก็อยู่ไม่เกิน 1 เดือนนะคะ ที่นี่แบบสัปปายะมากสถานที่นี้แบบว่าเหมาะกับการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ยังมีวิปัสสนาจารย์นะคะ ที่มีเมตตาต่อเราเป็นอย่างมาก ดูสิคะตรงนี้พลังดีสุดๆ เดินจงกรมแล้วนั่งสมาธินี่แบบสุดๆไปเลยอะค่ะ มาลองสัมผัสดู ที่ที่ปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ มีทั้งต่างชาติแล้วก็คนไทยนะ ทั้งพระภิกษุ ภิกษุณี แม่ชี โยคี ชายหญิง มีหมดเลยค่ะ สำหรับเน็ตผู้ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็เขามีอาหารมังสวิรัติให้ทุกมื้อ คือดีงามมากๆอะ ในยามค่ำคืนที่นี่ก็แบบสุดแสนจะสงบนะคะ แบบว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่าพลังดีมากๆอ่ะ บอกได้เลยว่ามานั่งสมาธิหรือว่าเดินจงกรมแบบว่ามันฟีลดีมากๆอ่ะ อยากให้คุณได้มาสัมผัสนะ ถ้ามีโอกาสแวะมากันนะคะ